วันที่หนึ่งกันยาหกแปดค่ะนะคะ ชาวราศีกุมเป็นยังไงค่ะ ค่อนข้างร้อนแรงค่ะนะคะ ดวงอาทิตย์นะสองดวงอยู่ด้วยกันเลยค่ะนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งนี้ค่ะนะ ซื้อกับใครดีล่ะนะคะ ก็ซื้อกับนะ จริงๆก็ซื้อกับเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามก็คือรูปร่างลักษณะสันทัดนะ รูปร่างสันทัดผิวออกดำแดงนะคะ มาไม่ถึงกับว่าดำค่ะนะคะ ออกแดงสันทัดนิดนึงใส่แว่นตาก็ได้ค่ะนะคะ ซื้อกับบุตรบริวาร บุตรบริวารเนี่ยนะคะ บุตรบริวารก็ต้องขาวอวบนะ บริวารขาวอวบหรืออย่างนั้นก็นะคะนะ อ่าเป็นที่สูงสูงโยงโยงผิวออกขาว ผิวออกขาว ขาวก็ได้นะคะ หรือจะออกขาวแดงก็ได้ค่ะนะคะ ออกโทษทีค่ะนะคะ ออกดำแดงได้ค่ะนะคะนะ ออกดำแดงจะดีกว่าสูงสูงโยงโยงนะ จะขาวอบอวบก็พอได้นะคะ ที่เห็นเห็นนะ ซื้อกับบุตรบริวารซื้อกับเลขบ้านนะนะคะเนี่ยเลขบ้านเลขบ้านก็ค่อนข้างดีอยู่ค่ะนะคะ เลขบ้านนะนะคะ เลขบ้านก็ค่อนข้างสวยใช้ได้อยู่ค่ะ ซื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกลที่เรานับถือก็ลองดูค่ะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องเป็นขาวอวบนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ขาวอวบ แล้วก็กับ sixth sense ของตัวเองด้วยค่ะนะคะ ชาวราศีกุมนะนะคะ ก็มีดาวเสาร์ ถอยหลังลงมา มากุมลัคนาอยู่กับนะคะ มาอยู่กับราหูที่เป็นคู่มิตรนะนะคะ เขาก็มาจากคำว่าวินาศตามภาษาโหรนะ ก็ระมัดระวัง ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันค่ะนะคะนะชาวชาวราศีกุมนะคะ เด่นกับใครดีล่ะนะคะ ก็คนที่เด่นก็จะนะคะ ให้ไปก็คนเกิดวันเสาร์ละค่ะนะคะ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดพุธ คนเกิดพุธกลางคืน คนเกิดวันพฤหัส นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันพุธนะ คนเกิดวันศุกร์ก็ให้นะคะนะให้เหมือนกันค่ะนะคะ ชาวราศีกุมก็โชคดีพอสมควรอยู่ค่ะนะคะ ก็ฝากค่ะนะคะ ฝากไว้สักนิดนึงค่ะ จะทำอะไรนะคะ ก็อย่าโฉงฉางจนเกินไปค่ะ อย่าเชื่อมั่นตัวเองมากจนเกินไปค่ะนะคะ เพราะว่าดาวราหูกับดาวเสาร์อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นคู่มิตรคู่นักเลงค่ะนะคะ กล้าได้กล้าเสีย การจะลงทุนอะไรก็ให้ดูดีๆ สักนิดหนึ่งก็แล้วกันค่ะ อย่าใจร้อน ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ ระมัดระวังคู่กรณีกรณีคู่สัญญาของเราเองค่ะนะคะ จะเซ็นจะค้ำประกันจะเซ็นอะไรก็ให้ดูดีๆค่ะนะคะ ดาว ดาวตัวดาวตัวนี้ก็คือเขาดาวตัวนี้ของเขามันเดินเร็วเกินไปอยู่นะคะนะก็คือดาวพุธนี่เป็นดาวที่เดินเร็วนะจะทำอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันค่ะนะคะ ชาวราศีกุมค่ะนะคะนะ